เขาก็มีแม่ไม่ใช่เหรอฉันจะบอกคุณไว้เลยนะว่าห้ามพาเข้ามาบ้านหลังนี้อีก รีบปิดประตูซะ
อ๋อพอดีทางโรงเรียนน่ะให้ผมพาน้องเจอมาหาแม่ของเขาครับ
มาทำไมวะเนี่ย
อ้าวที่รักคุณมาพอดีเลย ฉันมีเรื่องอะไรให้คุณช่วยหน่อย เดี๋ยวคุณช่วยไปส่งเด็กคนนี้หน่อยนะ เด็กคนนี้เขาชื่อน้องเจอ พ่อกับแม่เขาแยกทางกัน ตอนนี้เขาอาศัยอยู่กับย่า แต่ย่าเขาป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวคุณช่วยไปส่งเขาหาพ่อกับแม่เขาหน่อยนะคะ
ได้สิครับ น้องเจอครับ เดี๋ยวลุงพาไปส่งที่บ้านนะครับ
ครับ
เดี๋ยวฉันส่งที่อยู่ของพ่อกับแม่เขาให้คุณในข้อความนะคะ รบกวนคุณหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ น้องเจอครับ เดี๋ยวลุงพาไปส่งที่บ้านนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะน้องเจอ
ครับ
บ๊ายบาย
หนึ่งหกหกทับหนึ่งสามแปดหมู่สอง น้องเจอครับ ถึงบ้านพ่อน้องเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะครับ
ครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
ครับ มาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณคือคุณพ่อของน้องเจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อพอดีว่าคุณย่าของน้องเจออ่ะเขาป่วยหนักตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ ทางโรงเรียนอ่ะก็เลยให้ผมพาน้องเจอมาหาคุณครับ
ป่วยหนักงั้นเหรอ แล้วคุณย่าเขาเป็นอะไรมากไหมครับ
เอ่อเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
น้องเจอครับ มา เข้ามาในบ้านก่อน
ครับ
ใครมาเหรอคะอัง
อ๋อ คือว่าย่าน้องเจอไม่สบายครับ ทางโรงเรียนเลยส่งน้องเจอมาหาเรา
ไม่สบายแล้วทำไมต้องพามาที่บ้านเราด้วย เขาก็มีแม่ไม่ใช่เหรอ ฉันจะบอกคุณไว้เลยนะ ว่าห้ามพาเข้ามาบ้านหลังนี้อีก รีบปิดประตูซะ
น้องเจอ เงินเนี้ย ลูกรับไว้นะครับ ไว้ลูกอยากกินอะไรอ่ะ ลูกเอาไปซื้อกินเลย น้องเจอครับ น้องเจอกลับไปหาแม่ก่อนนะ
ครับ
นี่คุณ
คุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับน้องเจอ เดี๋ยวเราไปหาแม่กันนะ
ครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
คุณมาหาใครครับ
อ๋อ พอดีทางโรงเรียนน่ะให้ผมพาน้องเจอมาหาแม่ของเขาครับ
มาทำไมวะเนี่ย น้องเจอ น้องเจอฟังนานะ ตอนเนี้ยแม่ของน้องเจอกำลังตั้งท้องเด็กคนหนึ่งอยู่ แกไม่สามารถเลี้ยงน้องเจอได้หรอกนะ ต่อไปอ่ะน้องเจอจะมาบ้านหลังนี้อีกนะ อ่ะเงินเนี่ย น้องเจอไปซื้อของเล่นเล่นก่อนนะ อืม กลับไปได้ละ
เดี๋ยวคุณ น้องเจอครับ เราไปกันเถอะครับ
ลุงครับ ไม่มีใครเอาผมแล้วใช่มั้ยครับ ต่อไปถ้ายายผมไม่อยู่แล้ว ผมจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ น้องเจออะออกจะน่ารัก ฮัลโหลครับนัน
เป็นไงบ้างคะคุณ แล้วน้องเจอล่ะคะ
น้องเจอเขา ที่รักครับ เดี๋ยวถ้าตอนคุณกลับอ่ะ แวะซื้อที่นอนหนึ่งชุดนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ไม่ทำไมหรอกครับ เราอ่ะ มีลูกสาวแล้วหนึ่งคน ตอนนี้ เรากำลังจะมีลูกชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ น้องเจอครับ เรากลับบ้านกันเถอะ